มาเร็วเล่นกัน เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว แอน แอน มาเร็ว
เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้หน่อย ต้นไม้แม่งจะตายเลย
มาแล้วมาแล้ว
น้องก็ไม่สนใจเลย
เล่นทีเถอะไม่
อืม
สุดยอด
ใครเห็นรองเท้าสีเหลืองมั้งอะ
เอ๊ะ รู้ทันแล้วลูก ว้าย อ่ะ นี่
ตองไม่ทันแอน
โอ้ไม่ผ่านได้
ตองเผลอแป๊บเดียวเอง นักล่านักล่าในตำนาน โหดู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 กรามดูกรามเขานะ ปล่อยกูไอ้ตอง ไอ้ตองปล่อยกู วายฮือมันฟุดฟุด ดูหน้าดูหน้าดูดูหน้าวายดูหน้า ดูหน้า ต่อไม่มีปัญญาว่ะ ไม่ไหวให้น้องอ่ะไม่ไหวให้น้อง อ่าน้องชนะอีกแล้ว
โอ้
ตองตองไม่ได้เรื่อง มะพร้าวสักลูกไหม
มาบ้าไปลูก
พี่แอนมะพร้าวไหมครับวันนี้พี่อุ้ยมาเก็บบ้านให้มากวาดเออเปลี่ยนน้ำให้ด้วยนี่ สนามโล่งเลยสนามมีมะพร้าวด้วย
แอน นี่ของมา แอน
มะพร้าวไหมครับ
อ่า Giant
อะไรอะเพลงอะไรอะ รถแห่แล้วเหรอ
ไม่ใช่
ใครตายอ่ะวันเนี้ย ฮะ
แอนไม่มี
ไม่มีใครตายไม่มีงานนะ
เนี่ย
เอาโยนไปโยนไปเลยวูบแอนไป
พามาลูกเร็ว
ขับกลับมา
อะไรวะ
แอนข้ามมา อะไรฟ้า
อืม
ไม่ชอบลูกนี้ไม่ชอบตอง ข้าเป็ดน้อยมาดิเป็ดเหลือง
ไม่มีอะไรดนใจ
<laughs>
นี่ต้องลูกนี้กำลัง